เมื่อเอ็มบัปเป้ต้องเปิดใช้โหมดนินจาเต่าแบบเต็มตัวในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในแมตช์ค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังเตะกันอยู่เป็นแมตช์แรกของทีมชาติฝรั่งเศสครับแล้วก็เป็นแมตช์แรกของเจ้าตัว kylianmbappe ด้วยแล้วแมตช์นั้นครับผลการแข่งขันออกมาคือฝรั่งเศสสามารถเฉือนเอาชนะออสเตรียไปได้ในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ก็มี point ที่แฟนมาดริดอย่างพวกเราครับต้องหวาดเสียวนะครับแล้วก็ต้องเป็นห่วงนักเตะใหม่ป้ายแดงของเราอย่าง kylianmbappe ซึ่งในเกมดังกล่าวนะครับช่วงเวลาท้ายเกมเนี่ยก็เกิดการปะทะนะครับเป็นลูกครอสเข้ามาของทางด้านฝรั่งเศสครับแล้วเอ็มบัปเป้ครับพยายามที่จะหม่งทำประตูนะครับเนื่องจากการสะบัดหัวของเอ็มบัปเป้ครับค่อนข้างแรงครับแล้วหน้าของเอ็มบัปเป้ครับไปกระแทกไหล่ของกองหลังฝั่งออสเตรียครับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ไม่ได้มีใครตั้งใจนะครับเหมือนพยายามจะเล่นที่บอลทั้งคู่นะครับเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเอ็มบัปเป้ก็นอนฟุบอยู่กับสนามในบริเวณกรอบเขตโทษของฝั่งออสเตรียเลยครับณเวลาตอนแรกเนี่ยนะครับคิดว่าอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นคิดว่าโอเคแหละอย่างมากก็อาจจะเป็นกำเดาไหลหรือว่าแค่บาดเจ็บนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับแต่พอเมื่อเราได้เห็นภาพหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าจมูกของ kylianmbappe ครับมีความผิดรูปผิดร่างตั้งแต่กระแทกเลยนั่นเองนะครับนั่นก็เรียกได้ว่าจมูกของเอ็มบัปเป้ครับหักไปเลยหรือถ้าภาษาบ้านๆเราคือดั้งหักไปเลยนะครับจากจังหวะกระแทกตรงนั้นเนาะแล้วก็มีการปฐมพยาบาลกันค่อนข้างว้าวุ่นพอสมควรนะครับเป็นช่วงเวลาที่น่าหวาดเสียวนะครับสำหรับแฟนบอลทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนบอลมาดริดเนาะอย่างที่ผมพูดไปก็น่าจะกังวลพอสมควรแล้วการปฐมพยาบาลเบื้องต้นณเวลานั้นเนี่ยนะครับก็ทำอะไรมากไม่ได้ก็พยายามที่จะห้ามเลือดครับที่ไหลออกมาทางจมูกแต่เรื่องของจมูกสันกระดูกอะไรพวกนี้นะครับต้องไปทำการรักษากันภายหลังนะฮะเพราะว่าไม่สามารถทำในสนามได้นะครับและสุดท้ายครับเอ็มบัปเป้ในสนามณตอนนั้นเนี่ยหลังจากปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องเดินออกนะครับเพื่อเปลี่ยนตัวคนอื่นลงมาแทนครับไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วพอในเกมนั้นจบลงไปนะครับก็ได้มีการอัปเดตอาการของ kylianmbappe กันเยอะพอสมควรเลยและอัปเดตล่าสุดจากสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเลยนะครับแบบ Official เนี่ยยืนยันครับว่า kylianmbappe ครับจะกลับสู่แคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนเดิมโดยเอ็มบัปเป้นะครับมีอาการจมูกหักในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันในเกมกับออสเตรียนะครับโดยเขาจะรับการรักษาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับแต่ว่าจะไม่มีการผ่าตัดแต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะมีการทำหน้ากากให้ตัวเอ็มบัปเป้นะครับสำหรับการกลับมาแข่งขันในศึกยูโร ส สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไอตัวหน้ากากนี้เนี่ยนะครับทำมานะครับเพื่อป้องกันการกระแทกบริเวณจมูกนะครับหรือว่าการกระแทกซ้ำที่เดิมแล้วอาจจะบาดเจ็บเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะบาดเจ็บได้อีกครั้งนั่นเองแล้วคราวนี้ครับบนโลกโซเชียลก็ไม่ได้อยากให้เรื่องตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ให้เราเครียดไปกับมันกังวลไปกับมันซะอย่างเดียวครับก็เลยมีเขาเรียกว่ากิมมิคเล็กๆละกันนะครับในการที่ออกมาเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเรื่องราวของเอ็มบัปเป้เพราะว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเลยครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะต้องใส่หน้ากากทั้งทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเตะกันนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเนาะหนึ่งในฉายาที่เราทราบกันของ kylianmbappe นะครับมีมาหลายปีมากๆแล้วนะครับนั่นก็คือฉายานินจาเต่านั่นเองนะครับซึ่งเจ้าฉายานี้นะครับได้มาจากการที่เอ็มบัปเป้ครับมีหน้าตาที่ค่อนข้างคล้ายกับนินจาเต่าครับแล้วซึ่งนั่นนะครับยังเป็นเวลาที่เอ็มบัปเป้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากในการแข่งขันด้วยซ้ำนะก็ยังมีคนพูดถึงว่าเอ็มบัปเป้ครับมีความคล้ายและเหมือนกับนินจาเต่าเอาซะมากๆแล้วณเวลานี้ครับจากเรื่องราวที่ผมได้เล่ามาให้เพื่อนๆฟังทั้งหมดถ้าเอ็มบัปเป้ครับจะเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วจะใส่แมสนะครับหรือว่าหน้ากากเอ็มบัปเป้ครับก็จะเหมือนนินจาเต่ามากขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองนะครับเออก็เลยพูดกันประมาณว่าณเวลานี้ครับเอ็มบัปเป้ถึงขั้นต้องเปิดโหมดนินจาเต่าแบบเต็มตัวครับเออต้องใส่แมสใส่อะไรให้มันครบองค์นะฮะเหมือนเอาจริงนะฮะเหมือนเปิด ulti อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเอออันนี้ก็พูดกันเชิงขำๆละกันเนาะและนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการเปิดโหมดนินจาเต่าแบบเต็มตัวของ kylianmbappe ยังไงก็แล้วแต่ครับการปะทะกันหรือว่าอุบัติเหตุในการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะในสนามเองรวมถึงแฟนบอลที่ดูอยู่ทางบ้านอย่างพวกเรานะครับก็หวังว่าให้เอ็มบัปเป้นะครับดีวันดีคืนหายไวๆหายเร็วๆนะครับเพื่อที่ว่าในช่วงกลางเดือนหน้าครับเดือนกรกฎานะครับก็จะมีการเปิดตัวของเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดเนาะแบบเป็นพิธีเปิดตัวอะไรประมาณนั้นนะครับก็หวังว่าน้องเขานะครับจะหายดีกลับมาเพื่อวันเปิดตัวเนี่ยนะครับจะได้โชว์หน้าตาอันหล่อเหลานั่นเองนะครับ <laughs> Get well soon ครับ kylianmbappe แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องตรงนี้ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยละกันนะครับฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ